สวัสดีครับ ผมโอ๊ต Pixiu Watch ครับ ก็วันนี้เราก็จะมาอยู่กับซีรีส์ของ JAEGER-LECOULTRE ที่โอ๊ตชื่นชอบมากที่สุดเลยครับผม ตัวนี้ก็คือ Jaeger Duometre ในฟังก์ชัน chronograph ครับผม แล้วก็ตัวที่โอ๊ตเอามาวันนี้เลยด้วยเนี่ยเป็นตัวที่เจ๋งมากเลย เพราะว่านี่คือซีรีส์แรกที่ Jaeger เขาทำ Duometre ออกมาเป็นครั้งแรกช่วงปีประมาณ 2007-2008 ครับผม เพราะฉะนั้นซีรีส์นี้ถือว่าน่าเก็บสะสมมาก แล้วก็เหตุที่ทำให้โอ๊ตชื่นชอบซีรีส์นี้มากที่สุดของ Jaeger เนี่ยเป็นเพราะว่าจริงๆ แล้วมันเป็นซีรีส์ที่แสดงความเป็นตัวตนของ Jaeger ได้ออกมาเต็มประสิทธิภาพมากๆ เพราะว่า Jaeger-LeCoultre เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ถือว่าจนปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะ innovative ในเรื่องการออกแบบนวัตกรรมนาฬิกาฟังก์ชันที่มันแปลกไม่ว่าจะเป็นทั้ง gyro tourbillon เป็น Duometre เองอย่างนี้ หรือว่าเป็นฟังก์ชันอีกหลาย ๆ ตัวที่หลาย ๆ แบรนด์ก็ต้องเอาเทคนิคของเขาไปใช้ ซึ่ง Jaeger-LeCoultre ทำเรือนนี้ออกมาเนี่ยมันเป็นฟังก์ชัน แล้วก็เป็น mechanical ที่ โอ๊ตมองว่ามันเลยไปถึงจุดที่เรียกว่างานศิลปะได้เลยทีเดียวครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็นตัวที่โอ๊ตค่อนข้างชื่นชอบมากเลย ซึ่งวันนี้เราก็จะมารับชมเกี่ยวกับ detail ของนาฬิกาเรือนนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ก็สำหรับความเป็น iconic ของ Jaeger Duometre นะครับจริงๆแล้วมันมีความโดดเด่นแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วด้วยรูปทรงของเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นรูปทรงที่เหมือนกับRoyal Oak หรือว่าเป็น Nautilus ที่มีรูปทรงเป็นเอกลักษณ์ แต่ว่าด้วยหน้าปัดของเขาที่มีการจัดเรียง element บนหน้าปัดที่มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเพราะว่านาฬิกาเรือนนี้มันจะมีการจัดเรียงฟังก์ชันที่แยกออกมาจากกันครับผมสมมติว่ามันเป็น Duotime หรือว่าเป็น chronograph เนี่ยครับเวลาที่ 2 หรือว่าเป็นวง chronograph เนี่ยจะถูกแยกออกมาจากวงแรกครับผมเพราะว่านี่คือนาฬิกาที่หลาย ๆ คนเรียกว่าเป็นนาฬิกาที่มี 2 เครื่องภายในเรือนเดียวครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราหันหลังที่เคสด้านหลังของเขาเนี่ยเราจะสังเกตสิ่งที่แตกต่างออกไปจากเครื่องปกติก็คือ 1 ก็คือการจัดเรียง element บนเครื่องของเขาเนี่ยไม่เหมือนกับใครหรือว่าไม่เหมือนกับแบรนด์ไหนที่เคยมีคนทำมาก่อนเลยครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือว่าสีสันของเครื่องของเขาเนี่ยมันมีลักษณะสีที่ไม่เหมือนกับนาฬิกาสวิสทั่วๆไปครับผมเพราะว่าปกติแล้วนาฬิกาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะมีเทคนิคในการทำเครื่องคือใช้ทองเหลืองในการทำเพราะว่ามันนิ่มแล้วก็แกะค่อนข้างง่าย แล้วก็เก็บรายละเอียดเก็บ detail ต่างๆค่อนข้างง่าย แล้วก็เวลาเขาใช้ทองเหลืองทำเสร็จเนี่ยเขาก็จะเอาไปชุบโรเดียม เพราะฉะนั้นแล้วเครื่องนาฬิกาสวิสเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีความเป็นสีเงินทุกเรือนเลยครับผมแต่ว่าเรือนนี้มันจะมีความออกสีแบบนวลนวลเงินเงินทองทองนิดนึงเพราะว่าวัสดุที่เขาใช้ทำเครื่องตัวนี้คือวัสดุแบบแบรนด์ A. Lange ครับผมนั่นก็คือ German silver นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วจุดที่มันแตกต่างก็คือว่า เยอรมัน silver เนี่ยเป็นวัสดุที่เวลาที่เขาทำนาฬิกาออกมาแล้วนะครับเขาจะไม่ชุบโรเดียมอีกที เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องเนี้ยบมันต้องกริบมาตั้งแต่ต้นก่อนที่จะเอามาประกอบอยู่ในเครื่อง แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือว่าเวลาเราเก็บไปนานๆนะครับสีของมันเนี่ยมันจะมีการ oxidize แล้วก็เปลี่ยนออกเป็นสีค่อนข้างจะทองขึ้นไปเรื่อยๆตามอายุของนาฬิกาด้วยครับ อันนี้เลยเป็นจุดที่ทำให้นาฬิกา Jaeger-LeCoultre เรือนนี้มีลักษณะที่ไม่เหมือนกับนาฬิกาเรือนอื่นเลยครับผม ทีนี้โอก็จะมาเล่าเกี่ยวกับตัวเทคโนโลยีของคำว่า duometry กัน duometry ก็คือ เหมือน dual motor คือเป็น 2 เครื่อง เพราะว่านาฬิกาเรือนนี้เขาใช้เทคนิคหรือว่าใช้คอนเซปต์ในการทำงานแบบseparate power ครับผม คือสิ่งที่ฟังก์ชัน chronograph ของ Duometre แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆเนี่ยคือปกติแล้วนะครับฟังก์ชัน chronograph เนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาที่เรากดฟังก์ชัน chronograph ไปนะครับพลังงานที่เอาไปใช้ใน chronograph เนี่ยจะค่อนข้างเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องความถี่ในการบอกเวลาของนาฬิกาแบบในฝั่งที่บอกเวลาแบบปกติ เพราะว่าสมมติว่าดึงพลังงานไปปุ๊บไอ้ตัวนี้พลังงานน้อยลง amplitude หรือความถี่ในการบอกเวลาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปด้วย มันเลยทำให้นาฬิกาเนี่ยมีการเดินที่ เพี้ยนไปจากปกติครับผมแต่ว่าซึ่งหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเวลาเขาแก้ปัญหาเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาตรงที่ว่าเวลาเราใช้เวลาปกติเนี่ย chronograph เนี่ยก็จะทำงานไปด้วยครับซึ่งวิธีในการแก้ปัญหาของโดยปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาโดยการที่ว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่นาฬิกาปกติทำงานเนี่ยไอตัวที่เป็นเฟือง chronograph เนี่ยมันจะทำงานไปด้วย แต่ว่าเขาแค่แยกส่วนที่มันเชื่อมต่อระหว่างเข็มกับตัว chronograph เนี่ยแยกออกจากกันเท่านั้นเองครับมันเลยทำให้เข็มเนี่ยมันไม่ขยับ แล้วเวลาเรากดปุ่มสตาร์ทเข้าไปนะครับของ chronograph นะครับตัวเข็มตัวเนี้ยกับตัวเฟืองที่มันทำงานมันก็จะเชื่อมต่อกัน แล้วก็เข็ม chronograph ก็จะเดินออกมาครับผมอันนี้เป็นวิธีในการแก้ปัญหาที่ทำให้การบอกเวลาแบบปกติกับการบอกเวลา chronograph เนี่ยมันเท่ากันครับผมแต่ว่าสำหรับเจ้า Jaeger Duometre เนี่ยเขาใช้วิธีที่แตกต่างกันออกไปครับผมซึ่งข้อดีของมันก็คือ 1 ก็คือไม่เปลืองพลังงานของการบอกเวลาแบบปกติด้วย แล้วก็การบอกเวลาแบบปกติเนี่ยจะทำงานตรงเสมอเมื่อ chronograph ทำงานด้วยครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยแยกกระปุกลานออกมาเป็น 2 กระปุกครับผมก็คือกระปุกลานตัวหนึ่งเนี่ยเป็นกระปุกลานของตัวฟังก์ชันแบบปกติก็คือบอกเวลาโดยทั่วไป แล้วก็อีก กระปุกลานหนึ่งเนี่ยใช้ในการบอกเวลาของตัว chronograph แยกออกมาครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนาฬิกาเรือนนี้ก็เลยเหมือนเป็นนาฬิกาที่มี 2 เครื่องภายในเรือนเดียว แล้วก็เวลาเราขึ้นลานเนี่ยเราก็ต้องขึ้นลานของตัวฝั่ง chronograph ด้วยรอบหนึ่งแล้วก็ฝั่งของเวลาแบบปกติด้วยรอบหนึ่งครับผมซึ่งเป็นงานวิศวกรรมที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างยากมากเลย เพราะว่าฟังก์ชันเนี้ย Jaeger-LeCoultre เขาใช้เวลาในการคิดค้นเทคนิคนี้ถึง 13 ปีเลยทีเดียวครับผมเลย สร้างฐานแฟนคลับของแบรนด์ Jaeger-LeCoultre แล้วก็ เรียกว่าเกี่ยวโอ๊ตติดแล้วกันครับเพราะว่าโอ๊ตก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ติดตามฟังก์ชันการพัฒนา Innovative ของแบรนด์ Jaeger-LeCoultre มาในทุกๆ ปีเช่นเดียวกันครับ ซึ่งเราก็จะเห็นอะไรที่มันแปลกแหวกแนวแล้วก็สวยงามแบบนี้อยู่เสมอๆครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลย ซึ่งเราก็จะมาดูกันที่ตัวหน้าปัดของเขากันก่อนเลยว่าการจัดเรียงฟังก์ชันบนหน้าปัดของเขามันเป็นยังไงกันบ้าง ตัวหน้าปัดของเขาตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็เทคนิคในการทำตัวเลขที่อยู่เป็นขอบสเกลด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นการพิมพ์ แต่ว่าตัวเลขหลักเราจะสังเกตเห็นว่าเข็มมันจะมี 2 สี เข็มฝั่งหนึ่งเนี่ยของวงขวานะครับก็จะเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งเข็มที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันของ chronograph ทั้งหมดเขาแยกสีออกมาเพื่อให้เราเห็นได้ชัด ซึ่งก็จะเป็นสีน้ำเงินเลย แล้วก็วงบริเวณเลข 4 ถึงเลข5นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเข็มที่เป็นเข็ม power reserve ซึ่งสีน้ำเงินก็คือเข็มของฝั่ง chronograph สีทองก็คือเข็มของฝั่งเวลาแบบปกติครับผมซึ่งฝั่งเวลาแบบปกติเนี่ยก็จะเข็มนาทีหลักเลิกอะไรเขาก็จะเป็นสีทองด้วยเพื่อเราอ่านค่าได้ง่าย ซึ่งตัวนี้ตัวของวง chronograph เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า minute อยู่ด้านล่างด้วย ซึ่งตัวนี้เขาจะสามารถจับเวลาได้ถึง 2 แบบเลย ก็คือเราอ่านค่าได้จากเข็มด้วยแบบหนึ่งแล้วก็อ่านค่าได้จากช่องหน้าต่างทางด้านล่างด้วยอีกแบบหนึ่งครับ ก็จะเป็นหลักนาทีครับก็แล้วสิ่งที่มันแตกต่างไปจาก chronograph แบบปกติทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็น monopusher ก็คือ start stop reset ในปุ่มเดียว ซึ่งไอ้แบบเนี้ยถ้าเกิดเป็น Patek เนี่ยคือแพงมากเลยครับเพราะว่าการทำ monopusher chronograph เนี่ยทำได้ค่อนข้างยากกว่าปกติค่อนข้างมากเลย แล้วก็เวลาเรากดลงไปเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเขาโชว์ความแม่นยำของ chronograph ด้วยวงที่อยู่บริเวณเลข 6 นาฬิกานะครับเราจะเห็นว่าเข็มของเขาเนี่ยมันเป็นเข็มที่เดินกระโดดไปมา แล้วก็ตรงนี้คือเข็มจับเวลา1ส่วน6วินาทีครับผมก็คือจับได้ค่อนข้างละเอียดมากเลย แล้วก็เข็มตัวนี้มีชื่อเรียกด้วยนะครับ เข็มตัวนี้มีชื่อเรียกว่า Foudroyante ครับผมหรือว่าเข็มที่แปลว่าสายฟ้าฟาดนั่นเองครับผมก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมของ Jaeger-LeCoultre ที่โอ้มันเท่มากๆเลย ตัวเข็มด้านล่างเวลากดก็วิ่งด้วย แล้วก็ตัวเข็มด้านบนเนี่ยก็จะวิ่งไปพร้อมกับเข็มวินาทีแบบปกติด้วย ซึ่งปกติเราจะไม่เคยเห็นที่เข็มวินาทียาวแล้วมีเข็มวินาทียาว 2 อัน คือเป็นนาทีวินาทีแบบปกติ แล้วก็วินาที chronograph ด้วยปกติเขาจะแยกออกมาครับผมอันนี้ก็ทำรวมกันโชว์ฝีมือไปเลยทีเดียวครับผมก็เจ๋งมาก เวลาเราใช้ก็สตาร์ทแล้วก็ stop กด reset ครับผมก็จะหยุดทั้งเข็มด้านล่างแล้วก็ด้านบนด้วยครับ ทีนี้ก็ไปดูงานขัดแต่งเครื่องกันดีกว่าครับ งานขัดแต่งเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นงานขัดแต่งเครื่องที่เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลย เพราะว่างานของเขาโอ๊ตรู้สึกว่าโอ๊ตส่องนะครับโอ๊ตมองว่านี่คืองานที่เทียบเท่ากับพวก A. Lange ได้เลยครับผมเพราะว่างาน finishing ลาย strip เรเจเนวาต่างๆ ลายรัศมีการขัดแต่งต่างๆ หรือว่าการทำ blue steel หรือว่าการขัด black mirror เนี่ยก็สวยงามแทบจะทุกชิ้นเลย แล้วก็ชิ้นที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยของ chronograph นะครับที่มันเป็นเส้นบางๆเนี่ยทุกชิ้นที่เป็นเส้นบางก็มีงานขัดแต่งทั้งหมดเลยครับผมซึ่งอันเนี้ยเป็นงานที่ค่อนข้างทำยากเพราะว่าเวลามันชิ้นบางๆแล้วเราไป refinishing อีกทีเนี่ยไอ้ส่วนโค้งส่วนเว้าที่มันดัดเพียงเล็กน้อยมันทำให้มีผลต่อการทำงาน chronograph เกือบทั้งหมดเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อย finishing กันแต่ว่าอันนี้เขาก็ finishing กันทุกชิ้นเลยครับแล้วก็ระบบ chronograph ที่เขาใช้เนี่ยก็เป็น column wheel ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเฟืองมันมีหลาย layer ภายที่มันไปทำงานกับเฟืองตัวเดียวกันเกือบทั้งหมดเลยครับก็ถือว่าเป็นงานขัดแต่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย ด้านบนก็จะเป็นงานขัดแต่งแต่ละชิ้นที่คนละทิศคนละทาง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายรัศมีนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นการขัดลาย pearled ครับผม ชิ้นงาน chronograph ก็จะมีสีบางชิ้นที่มันแตกต่างออกไปจากตัว plate main plate นะครับ เพราะว่า chronograph บางทีมันใช้ German silver ไม่ได้ มันต้องใช้วัสดุที่มันแตกต่างออกไปเพื่อความคงทนของตัวชิ้น chronograph ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าตัวชิ้น chronograph ชุดที่มันอยู่ด้านล่างบริเวณเลข 6 นาฬิกานะครับ มันจะมีสีที่แตกต่างออกไปจากสีชิ้นอื่น ๆ ที่เป็น main plate ด้วยครับ ก็เป็นการผสมผสานสีที่ดูลงตัวสวยงาม แล้วก็ไม่เหมือนกับใครเลยจริง ๆ ครับผม ก็ชื่นชอบมาก ๆ เลยครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ buckle folding buckle นะครับ ก็เป็นงานแบบตัวยุคปีแบบ 08 ของ Jaeger ครับ ก็ดีงามแล้วก็ใช้งานไม่ค่อยมีปัญหาเลยครับ buckle ของ Jaeger finishing ในการขึ้นข้อก็โอเคครับ ไม่ระคายเคืองข้อมือแต่อย่างใดครับผม หลาย ๆ แบรนด์ที่ทำไม่ดีก็จะระคายเคืองข้อมือครับ แล้วก็น้ำหนักของเขาก็กำลังดีครับ แล้วก็เรือนนี้ราคาเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าจับต้องมาก ๆ แล้ว เพราะว่าจริง ๆ แล้วมือหนึ่งของมันก็ร่วมๆล้านกลางๆ ขึ้นไปเหมือนกันแล้วแต่ฟังก์ชันด้วย เพราะว่ารุ่นใหม่ ๆ เขาก็เป็นลูกโลก เป็น dual time เป็น quartz time เป็นอะไรหลาย ๆ ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็มีตัว skeleton ที่เป็นของ chronograph ด้วย ตัวนั้นก็สวยงามมาก ๆ เลยเช่นเดียวกันครับ ก็ ราคาเนี่ยก็แพงมากเลย แต่พอมันเป็นมือสองเนี่ยก็หายไปร่วม 40-50%เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่โอ๊ตมองว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอในตลาดมือสองนะครับก็ซื้อได้ครับ ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจับต้องได้แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบมือหนึ่งแล้วก็อยากได้รุ่นใหม่ๆที่เทคนิคการทำงานต่างๆของเขาเนี่ยสวยงามเนี่ยก็มือหนึ่งก็ถือว่าน่าซื้อครับโอก็ยังชอบอยู่เลยครับ <laughs> ก็เล็งๆในชอบอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็ราคาสูงพอสมควรเลยเหมือนกันครับผมก็ โอก็จะมีนาฬิกาสวยๆ ดีๆ อย่างนี้มาให้พี่ๆ ได้ชมอีกเรื่อยๆครับผมก็ยังไงโอ๊ตฝากกดติดตามช่องปีเซียรีวิวด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์ ยังไงเดี๋ยวโอ๊ตมีนาฬิกาสวยๆ อย่างนี้มาให้พี่ๆ ได้ชมกันอีกครับผมยังไงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ